สวัสดีครับตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่จะได้รับของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลนะครับซึ่งทางคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติในการเติมเงินพิเศษเป็นของขวัญปีใหม่เข้าในบัตรคนจนทั้ง 14 ล้านคนทั่วประเทศนะครับก็จะได้วงเงินคนละ 1,500 บาท ซึ่ง 1,500 บาทนี้ก็จะแบ่งให้เป็น 3 เดือนนะครับมกราคม 64 ได้ 500 บาท กุมภาพันธ์ 64 ได้ 500 บาท และมีนาคม 64 ได้ 500 บาทนะครับซึ่งก็จะได้เพิ่มเติมจากวงเงินการใช้สิทธิ์เป็นประจำที่ได้รับทุกเดือนอยู่แล้วนะครับซึ่งเงินเดือนละ 500 บาทนี้นะครับก็จะเป็นวงเงินสำหรับใช้ซื้อของกินของใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการบัตรคนจนทั่วประเทศนะครับไม่สามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับโดยเงินนะครับก็คาดว่าจะโอนเข้าบัตรในทุกวันที่ 1 ของเดือนนะครับก็คือ 1 มกราคม 1 กุมภาพันธ์และ 1 มีนาคมนะครับเมื่อรวมกับวงเงินซื้อของที่ได้รับประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับก็จะทำให้วงเงินซื้อของของแต่ละท่านนะครับก็จะได้เป็น 700 ถึง 800 บาทตามเกณฑ์รายได้ครับ ขณะเดียวกันในส่วนของสิทธิต่างๆในบัตรคนจนนะครับตอนนี้ก็ยังคงใช้ได้ตามปกติทุกเดือนจนกว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรุ่นใหม่ ซึ่งณตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าจะลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับก็คงต้องรอในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ให้มีความคลี่คลายไปมากขึ้นกว่านี้นะครับรวมถึงมาตรการต่างๆของรัฐบาลตอนนี้ก็เข้ามาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องก็คงต้องรอจังหวะที่เหมาะสมต่อไป แต่ท่านไม่ต้องห่วงนะครับตราบใดที่ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรุ่นใหม่ คนที่มีบัตรคนจนในปัจจุบันอยู่แล้วก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องทุกเดือนนะครับยังไม่มีการหมดอายุแต่อย่างใด ซึ่งสิทธิ์ในปัจจุบันนะครับก็ใช้ได้คนละ5สิทธิ์ ทั้ง5สิทธิ์ก็ประกอบด้วย 1. วงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้นะครับ700ถึง800 บาทตามเกณฑ์รายได้ 2นะครับวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ รถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขส.นะครับก็ได้เดือนละ500 บาท 3 เป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็ได้3 เดือนนั้นได้ส่วนลด45 บาท สิทธิ์ที่4นะครับก็เป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ในกรณีที่ท่านใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ230 บาท1ครัวเรือนใช้ได้1สิทธิ์ ซึ่งเงินค่าไฟฟ้า230 บาทนี้นะครับท่านสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยครับ และสิทธิ์ที่5นะครับเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปานะครับหลักเกณฑ์เดียวกับค่าไฟฟ้านะครับ1ครัวเรือนใช้ได้1สิทธิ์และในแต่ละเดือนนั้นต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ100 บาทสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะครับกดที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย ซึ่งในส่วนของค่าน้ำค่าไฟนะครับท่านที่ใช้สิทธิ์อยู่แล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่องยาวไปจนถึงเดือนกันยายนปี 64 ส่วนท่านที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์มาก่อนนะครับท่านต้องไปแจ้งความจำนงนะครับได้ที่สำนักงานไฟฟ้าและสำนักงานประปาในพื้นที่บ้านของท่านนะครับบอกว่าในบ้านของท่านนั้นมีคนที่มีบัตรคนจนอยู่และต้องการจะใช้สิทธิ์ในส่วนนี้นะครับเมื่อท่านสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับพอเดือนถัดไปนะครับสิ้นเดือนมีบิลค่าไฟมาท่านก็จ่ายเงินสดเองไปก่อนตามปกติจากนั้นทางระบบของไฟฟ้ากับประปาก็จะส่งข้อมูลไปที่ทางกระทรวงการคลังว่าในเดือนนั้นท่านใช้ไฟเกินเกณฑ์หรือเปล่านะครับถ้าใช้ไม่เกินเกณฑ์นะครับก็จะ โอนเงินช่วยเหลือเข้ามาให้ท่านนะครับค่าไฟ230 บาทและค่าน้ำ100 บาททุกเดือนแต่ถ้าเดือนไหนใช้ไฟเกินเกณฑ์นะครับเดือนนั้นท่านต้องจ่ายค่าน้ำหรือว่าค่าไฟเองทั้งหมดครับ ส่วนท่านที่ยังมีข้อสงสัยส่วนตัวหรือว่ารายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับบัตรคนจน สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 109 2345 นะครับในวันและเวลาราชการครับ